อยู่นะครับ ดอกนี้ ได้บันทึกไหมเนี่ยโอ้บันทึกอยู่โอเค อยู่ครับ มาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มครับโอ้อยู่ครับ ตัวสวยครับอันนี้ มันเป็นกุ้งนางครับ ยอดเลยครับ แน่งหนึ่งตัวครับเมื่อกี้วางไว้เผลอๆ โดนแล้วครับนะก่อนแบตหมด อย่าหลุดนะครับ โอ้ยไข่แก่ อันนี้เป็น กุ้งไข่แก่ครับ อันนี้คือลักษณะของกุ้งไข่แก่ อันนี้อุ๊ย อันนี้คือกุ้งที่เขาผสมพันธุ์แล้วครับเราจะไม่เอา เราจะปล่อยเพื่อให้เขาได้ไปขยายพันธุ์ต่อเพื่อที่ให้เราตกต่อไป โอเคนะครับ โอ้ไอครับ เป็นกุ้งไข่แก่ น่าจะตัวสวยครับอันนี้ โอ้ ไม่ตัวเบลอเลย ตัวสวยมากครับ โอ้ สุดยอด เนี่ยนะครับเราก็ออกลุยกัน เจอน้าแมนอยู่ตรงนี้พอดีครับ ป๋าสวัสดีครับ <laughs> น้าแมนดีครับ โอ้โหไปวิ่งหาซื้อเหยื่อ เสียเวลามากเลย
ได้ไหม
ได้ตับ ฮะ เวลาดูผมใช้ตับก็ได้น้าแมนพอเปล่า
อ๋อโอ้ส่งไปหมดหรอก เคยใช้
<laughs> ว่าจะหาเก็บไม้สักอันก็ลืม น่าจะมีรอยอยู่มั้งแถวนี้
อะไร
ไม้
มาได้ไงผมไม่เอามาอยู่ตรงท่า
อ้าวเหรอ
ว่างอย่างนั้นไม่ไปเอา
จุบจุบ
มาเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ลอง
ว่าเยอะอยู่นะนี่
ไม่ค่อยหมดหรอก ไม่หมดหรอก
ได้ตัวมั้งยังครับ
ป่าได้แล้วผมหลุดไป
อ๋อ
2-3 ตัวแล้วหลุดอย่างเดียวเลย
อ๋อ
เบ็ดขนาด
อันนี้น้ำแมนนะครับ อ๋อปะ
งูเบ็ดมาเนี่ย จะยางอยู่
อ๋อเขามีเรือจอดเนี่ยวันนี้ ไม่ใช่ ตรงนี้น้ำแมนเข้ายังครับ อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีนะสายตกและพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามทุกท่านครับ ผมน้ำมินนะครับลงคลิปไปหลายรอบแล้วแต่ยังไม่ได้แนะนำตัวแบบนี้สักที น้ำมิน Fishing Chill วันนี้เรามาตกกุ้งแม่น้ำบางปะกงครับ มีน้า มีน้าแมนมาตกด้วยได้ กุ้งจากเขาเมื่อเช้าครับ แล้วก็มีป๋าอยู่นู่น จากจอห์นนี่โบสซิ่งครับ เรือเข้าไปดีมากเลยครับของผมนี่สู้ชีวิตสุดๆลมค่อนข้างแรงครับนะ แรงถึงแรงมาก ยังไงฝากรับชมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพิ่งเริ่มทำ YouTube น้องใหม่ในวงการ ขอบคุณครับ
อีกด้วย
สวัสดีครับนี้เรามาจอดหมายแรกกัน
ไปโดนน้ำไม่เกี่ยว เดี๋ยวตก ไม่ใช่ลวงไปต๊อก
โอ้ฝุ่นเต็มเลย
หมายแต่
ฮะ ช่องเพิ่งทำ Fishing Chill เพิ่งทำ อ๋อขอบคุณครับ ลอง search ดู
เฮ้ย
ฝากดูด้วย
เดี๋ยวกูตกน้ำไปเดี๋ยวกูหายน้ำแตก
นี่ครับลงหมายแรก มัดเรือไม่ดีเรือหมุนติ้วเลย เหมือนจะกินแล้วนะครับ
ไปโดนแล้ว ไอ้อ้อย ได้เลยเว้ยอ้อย
นี่นะครับตัวแรกมาแล้ว
ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย เฮ้ยก็ได้ด้วย
ตัวแรกมาแล้วครับ
อุ้ย
<laughs> นี่ครับ
เฮ้ยกูอยากตบกับเขาบ้าง
มี FC ให้กำลังใจด้วยครับวันนี้ นี่
ใช่อะ
โอ้ยนะเนี่ยกุ้งตัวเบลอเลยแม่
เฮ้ยอย่าดิเขาอัดคลิปอยู่นะ
ไม่เป็นไร
แลกกับบิ๊กไบค์คันหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเขาตกกุ้งเว้ย ได้ใบคัน ใหญ่
ใช้ชีวิตแบบนี้เนาะมันก็ไอ้นี่ดี
นี่ครับมาแล้ว
ซิม
ตัวแรก
เรือแบบนี้ แลกกับรถบิ๊กไบค์คันหนึ่ง
โอ้ เมื่อวานอ่ะ คนนั้นอ่ะ
อย่าดิ
เห็นป่ะพี่ซิมที่เขางมตรงเนี้ย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวหัวลังนกเขาติดกล้องไปมึงดูได้เลย
แป๊บเดียวแบบท้องป่องขนาดเนี้ยครึ่งกระแป๋งอ่ะ
เขาลงงมตรงนี้เหรอครับ
นี่แหละใต้นี้ใต้
เขาลงงมใต้นี้เหรออ๋อ
อ่า
หัวลังนกติดกล้อง
แต่ก็ยังดีนะยังมีตัว
นี่น้ำมันขึ้น
เมื่อวานเขาแกเอาอะไรตกอ่ะ
นี่นะครับ
กุ้ง ฝอย
โอ้
เราก็เหมือนเดิมครับตกกุ้งฝอย เกี่ยวทางหาง
น้าลูกไก่ปล่อยได้แล้วของไอ้ออยเขาปล่อยไอ้บอยก็ปล่อยหมดแล้วลูกไก่
แล้วก็บีบหัวแข็งออก ปุ๊บ แล้วก็กดนิดนึง
ตัว
มันลูกไก่แจ
มันลูก้ไก่แจ้
เหรอ
แล้วทีนี้ก็ลงเลย
เออเดี๋ยวตุ้มเปลี่ยนเลยนะ
แล้วยี่แม่ไก่มันเอาไปฟักได้ไงอ่ะ
ก็
ยี่ไม่ได้เปิดกล้องกำลังว่าจะขยับเรือ มากินแล้วครับ อีกหนึ่งแต้ม นี่นะครับตัวสวยๆ เปิดฉากได้ดีครับวันนี้ ถึงแม้จะเฟลกับกุ้งฝอย น้ำแรงมาทางนี้ครับโอ้โหพลาดเลย กุ้งกำลังกิน เหมือนอันนี้จะมีตัวมากินครับนะ เหมือนมีตัวมากินครับ โอ้อยู่ครับ อยู่ครับนะ เหมือนจะตัวสวยด้วยครับอยู่ครับโอ้ดีดครับ น่าจะตัวสวยครับอันนี้ มันเป็นกุ้งนางครับ
โอ้ได้จ้ะ
ยอดเลยครับ แน่งหนึ่งตัวครับเมื่อกี้วางไว้เผลอๆ โอเคครับวันนี้
เข้าใจจริงเนี่ยก็ถ่ายเนาะ ถ้าเราตกธรรมดามันก็ไม่กินเลยเขาจับเอาก็
โดนแล้วครับนะก่อนแบตหมด
เรียบร้อยแล้วมา
อย่าหลุดนะครับ อย่าหลุดนะครับ
อุ้ย
โดนอีกแล้วโอ้ยไข่แก
ตัวเบ้อเลย
โอ้
อยาก
แป๊บนึงนะครับ
ไม่ ไม่ได้ตัวเลยนะ อยากออกกล้อง
พี่เมีย
อันนี้เป
ไข่ล่อไว้หมดแล้ว
็นกุ้งไข่แก่ครับ อันนี้คือลักษณะของกุ้งไข่แก่ อันนี้อุ๊ย
โอ้เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
อันนี้คือกุ้งที่เขาผสมพันธุ์แล้วครับเราจะไม่เอา
โอ้ย
เราจะปล่อยเพื่อให้เขาได้ไปขยายพันธุ์ต่อเพื่อที่ให้เราตกต่อไป โอเคนะครับ
นี่ก็ปล่อย
โอ้ไอครับ
ปล่อยที่ไหนน้ำก็ล้าง
เป็นกุ้งไข่แก่
ไปเรื่อย ถ้าไปเรื่อยลงไปเรื่อย
โดนครับคันนี้ เพิ่งลงเมื่อกี้โดนเลยครับโอ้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  ดีดครับ โอ้ น่าจะตัวสวยครับอันนี้ โอ้ ไม่ตัวเบลอเลย นี่ครับ ตัวสวยมากครับ โอ้ สุดยอด นี่นะครับกุ้งใสสวยเลย ตรงข้างตอเมื่อกี้ ลงแป๊บเดียวกินเลยครับ เอาเก็บก่อน ไม่แน่ใจว่าเห็นกระชังหรือเปล่า เหมือนจะโดนอีกครับน่าจะเจอหลุมกุ้งครับ อยู่ครับ หลุด หลุดครับ ดึงแรงด้วยน่าเสียดาย เอาใหม่ครับ เรามันสู้ชีวิตอยู่แล้ว ทางนู้นน้ำจะแรง ไม่รู้ฝุ่นเข้ากล้องหรือเปล่าครับตอนนี้เขาดูดแป้งกันอยู่ แต่ตอนนี้ตาผมแสบไปหมดแล้วครับ นี่ครับ กี้หลุดไปรอบแล้วรอบนี้ต้องใจเย็นๆครับ เฉาะอ๋อไม่อยู่อีกแล้วครับ คลื่นมาพอดี เหมือนคันนี้ก็จะเอาครับ อยู่คลื่นเนาะ อยู่นะครับดอกนี้ ได้บันทึกไหมเนี่ยโอ้บันทึกอยู่โอเค อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับแต่อย่าหลุดนะครับ โอ้ตัวสวยครับโอ้ มาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มครับ เมื่อกี้เราไปตกฝั่งซ้ายไม่มีตัวครับโอ้ยหนีบเจ็บด้วย นี่ครับ พอแล้วครับวันนี้ สมควรแก่เวลาน่าจะเอาเรือขึ้นได้แล้ว กลับบ้านกัน นาๆก็นำไปกันแล้ว กลับครับป๋า <laughs> เย็นแล้วเนาะ อ๋อ ครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม นี่ครับบรรยากาศยามเย็นตอนเรากลับ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากครับ โอ้ เครื่อง15แรงไปไวมากเลย
โดนจรวดทั้งเงียบ
<laughs> จรวดทางน้ำเลย
วันนั้นไหนมาแข่งกับเจ็ตสกี
<laughs>
วันนี้มาแข่งกับเจ็ตสกีเลย
สุดยอดเลย อ๋อตรงนี้มันเป็นดินแข็งเนาะ
ตอนตกก่อนไอ้แมนเรื่องอะไรนะเครื่องตัดหญ้าเหรอผมก็มาแถวนี้นะครับมันไม่เปลี่ยนเครื่อง
อ๋อ
เดี๋ยวต่อไปก็เปลี่ยนจาก นั่นก็เป็นเท่าไหร่ไง
เมื่อยโอ้สุดยอด อุ้ย อ้าว ครับ กลับบ้าน ไปกินแป้งมาสภาพดูไม่ได้เลย <laughs> เต็มปอดไปหมดเลย อ๋อ ได้ไหมครับนะ อันนี้ไปก่อน
อย่านะอย่าบ้านะ อย่า เดี๋ยวผมซื้อทีหลังก็ได้นะอย่า
<laughs>
เดี๋ยวต้องยืนในนี่สักพักก่อน
อ่านได้เชือกผูกเลย
ไม่ปักหมุดไว้ให้น้าเขาไปรอก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวผมคานตามไป
เชือกผูกเลย
<laughs>
เชือก ผูกไปที่เมื่อก่อนนี้ก็ ให้เนี่ยลาก
อ๋อให้เขาลากเหรอ นี่ไงรู้แล้วเวลาไปเกาะก็ให้น้าเขาไป ให้น้าก็ลากให้
ไม่ได้ไอ้แมนรอบนึงเยอะเลยแมน
รอบนึงเลยตั้ง10 รอบ
<laughs>
มารอบเดียวได้ไง
ไม่จะลงกับผมไม่ลง วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ได้ครับ
โอ้
วันเสาร์ได้ไหม เราทำงาน
เสาร์ มีแค่เสาร์ที่3ของเดือนนะหยุดนะ <laughs> ที่เหลือก็วันอาทิตย์ โอเค จบทริปวันนี้ครับ ขอจบคลิปแค่นี้ครับผม